สวัสดีครับทุกคนฟังไป วันนี้แม่งมาเป็นใบสลัด คือบอกหลายคนแม่งถามว่า ดูกูแดกในวันหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เรากินเว้ย ใช่ป่ะแล้วมันจะเป๊ะดีดจัดใช่มันดีดธรรมชาติให้ทำยังไงวะ ห้าพันเก้าร้อย คนวันเด้เดี๋ยวค่อยดีดนะขอกินข้าวก่อนนี้มาจากกรุงเทพแล้วก็เข้าสอนอสพเลยเพิ่งปรับเสร็จเนี่ยได้มานั่งกินข้าว อืมพูดถึงเรื่องกินดีกว่าหลายคนบอกว่าลีนอย่างนี้ดูดม้าตัวไหนไม่ใช่มึงต้องกินอย่างนี้ นี่คือโปรตีนธรรมชาติ อันนี้คืออกไก่ด้วย ไม่เข้าอ่ะต้องพลังใบว่ะ <laughs> อกไก่ผมเอามา คลุกเองนะกริล แล้วก็ใส่พริกไทยดำแค่นี้ไม่กินซอส คือร่างกายคนอ่ะ ถ้ามันถ้ามันไม่มีซอสอ่ะร่างกายมันไม่หยุ่นมันก็จะดูต่อลองดูนะที่บ้านอ่ะอย่าแดกซอสเลยมะเขือเทศแม็กกี้หาห้ามแดกส่วนใครอยากลีนใบ วันนี้ผมได้คุยกับพี่ๆหลายๆท่านนะทั้งตอรอทั้งปสหลายๆที่นะครับก็คือใบกระท่อมมันปลดไปแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้เชิญชวนว่าให้ทุกคนมาทานนะครับถ้าอยากจะลีนไม่ได้ทานใบกระท่อมทานผัก อืม ผมเป็นคนกินผักเล่นได้ใช่ไหม นี่คืออาหารมื้อนึงอ่ะ ถ้าไหนใช้แรงเยอะ ก็จะมีข้าวหนึ่งกำมือ เพราะคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ช่วยทำให้ร่างกายมีแรง มวยอะไรก็ตามแม่งใช้แรงแต่อาหารที่แดกเข้าไปอ่ะ คือน้ำมัน คุณใส่น้ำมันดีเข้าไปในร่างกาย แม่งก็ดีดแต่ว่าแรงมันเหลือแล้วผมเป็นคนที่ดีดธรรมชาติอยู่แล้วอะแบบหมายความว่าแรงเยอะ